สวัสดีนักเรียน ต่อไปนี้เป็นสถิติ ตอนที่เจ็ดสิบเอ็ดนะจะเฉลยแบบฝึกหัดต่อ คราวที่แล้วที่ให้ไปนะ จึงจะได้เข้าใจอันนี้เป็นเนื้อหาหัวข้อสุดท้ายเนาะ เพราะว่าเราก็สอบจนถึงเรื่องเนี้ย ตั้งแต่หลัง หลังกลางภาคมาเนื้อหาหลังกลางภาคมาจนทั้งถึงตรงนี้นะ อ่ะต่อนักเรียนก็ใช้เอกสารอันเดิมนะ เอ่อเปิดแบบหัดที่ สามจุดสามจุดสาม สาม สาม กับข้อก่อนนี้ให้กันบ้านข้อ สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนาะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็ เอ่อ สิบ สิบ สิบสอง ให้ดูข้อที่ สิบแล้วกันนะข้อที่สิบ น้ำหนักสุทธิของกระป๋องทั่วกระป๋องบรรจุถั่ว ที่ผลิตในโรงงานแห่งหนึ่งมีการแจกแจงปกติโจทย์เขาจะมักจะบอกว่ามีการแจกแจงปกติอยู่เสมอเนาะ ถ้าไม่ใช่การแจกแจงปกติก็ทำใช้สูตรนี้ไม่ได้โดยมีน้ำหนักสุทธิเฉลี่ยนี่ก็คือมิวแหละ สิบสองกรัมถ้าสุ่มกระป๋องบรรจุถั่วมาหนึ่งใบแล้วความน่าจะเป็นกระป๋องในบรรจุ น้ำหนักสุทธิน้อยกว่า สิบเอ็ดจุดแปด กรัม คืออันนี้ นะความน่าจะเป็นคือนี้ให้ความน่าจะเป็นมาเนาะ ให้ความน่าจะเป็นมา ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง จงหาความแปรปรวนน้ำหนักสุทธิของป๋อง บรรจุถั่วผลิตโรงงานแห่งนี้แล้วก็ให้ ให้หาความแปรปรวนนะ ตัวแปรสุ่ม x คือน้ำหนักสุทธิกระป๋องบรรจุผลิตในโรงงาน โรงงานแห่งนี้เนาะมีการแจกแจงปกติมีมิว สิบสอง z จะใช้สูตร zx ลบมิวส่วนซิกมา จากโจทย์ความน่าจะเป็น x ที่น้อยกว่าใช่ไหม สิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นี่โจทย์ให้มาอันนี้โจทย์ให้มา เราก็เปลี่ยนจากค่า x เป็นค่า z ก็เป็น pz สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ลบมิวส่วนซิกมาเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง สิบเอ็ดจุดแปด ลบด้วยมิวคือ สิบสอง ส่วนซิกมา ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง เพราะนั้นจากตาราง z จากตาราง z เราจะเปิดค่าได้ว่าไอ้ค่าที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง เนี่ยมันคือลบ หนึ่งจุดสอง เราต้องดูตารางย้อนกลับนะ จากตาราง z เนี่ยดูตารางค่าตรงนี้ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง เนี่ย ย้อนกลับมาดูว่า z เท่ากับเท่าไหร่จะตรงกับ z เท่ากับลบ หนึ่งจุดสอง นี่ก็เอาตรงนี้มาเทียบกับตรงนี้นะเทียบกับตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือค่าจากตาราง นะ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นี่ก็ดูว่าในตารางค่า z อ่ะค่าที่เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง มันตรงไหน แล้วนึงก็ไล่ย้อนกลับมาหาค่าว่า z z มันลบ หนึ่งจุดสอง ตกลงก็จับนี้เป็นสมการเนาะ ดังนั้น สิบเอ็ดจุด แปด ลบ หนึ่งจุดสอง หารด้วยซิกมาเท่ากับ ลบ หนึ่งจุดสอง เพราะนั้นนักเรียนก็ ย้ายข้ามฝั่งไปเอานี้มาเป็นตัวหารไม่ไม่เปลี่ยนเครื่องหมายนะลบหารด้วยลบ หนึ่งจุดสอง ได้ซิกมาเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ตกลงความแปรปรวนก็ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด กำลังสองคือ ศูนย์จุด ศูนย์สองแปดเก้า ก็ได้เป็นคำตอบ ข้อนี้ก็จะมี ตรงนี้เองว่า จากค่าจากตารางที่สามเราต้องดู ดูตารางย้อนกลับมาหาค่า z ดูตารางย้อนกลับมาหาค่า z เท่านั้นเอง มันก็ไม่มีอะไรเนาะ อ่ะก็ข้อที่ สิบทำดังนี้ต่อไป เรียนดูข้อที่สิบเอ็ดร้านอาหารแห่งหนึ่งมีการขายอาหาร มีแบ่งเป็นสองประเภทนะขายผลไม้ กับขายอาหารธรรมดาก็มียอดขายนี่ยอดขายอาหารรายวันยอดขายอาหารธรรมดาเนี่ย ส่วนเบนเฉลี่ยเท่ากับ แปดพันสี่ร้อย บาทแล้วส่วนเบนมาตรฐานสามร้อยหกสิบบาท ตามลำดับทีนี้ยอดขายผลไม้ก็มียอดหนึ่งค่าเฉลี่ยเป็น ห้าพันสองร้อย แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนสองร้อยสี่สิบ เขาบอกว่าถ้าวันนี้มียอดขายอาหารเท่ากับเท่านี้นะ ยอดขายผลไม้เท่านี้พิจารณาว่า ยอดขายอะไรจะดีกว่ากันอะไรจะดีกว่ากัน คือจะบอกทันทีไม่ได้เพราะว่าต้องมีการเปรียบเทียบโดยใช้ค่า เฉลี่ยกับค่ามาตรฐานเพราะนั้นก็แบ่งออกเป็นสองประเภทอ่าครูก็ให้ตัวแปร x ยอดขายอาหาร เอ่ออาหารนะเอาอาหารก่อนรายวันแจกแจงปกติ รายวันแล้วก็มาดูมิวของรายวัน มิวของอาหารเท่านี้ แปดพันสี่ร้อย มิวซิกมาของอาหารสามร้อยหกสิบ x ก็คือ เก้าพันห้าร้อย นี่ยอดขายอาหารคือ x นะก็ก็หาค่า z ไป z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมา แทนไปออกไปไป เก้าพันห้าร้อย ลบ แปดพันสี่ร้อย ส่วนสามร้อยสิบ ออกมาเท่ากับเท่านี้ อ่าได้ค่า z ตวงอาหารตวงแหละ ส่วนให้ y อีกตอนนึงนี่จบตอนที่หนึ่งไปแล้วเนาะ ตอนที่หนึ่งรู้ตรงนี้และรู้ค่ามาตรฐานของค่า อาหารยอดขายอาหารก็เก็บไว้ ต่อไปตัวแปรสุ่ม y ทำคล้ายๆกันเลยเป็นเอ่อเป็นเรื่องของผลไม้อันนี้ก็ทำแบบเดิมกันไปมิว ห้าพันสองร้อย ซิกมาสองร้อยสี่สิบ นะ y คือขาย ผลไม้ได้ หกพัน นะ z เท่ากับ y ลบมิวส่วนซิกมาแทนออกมาปึ๊บปึ๊บออกมาเป็นอย่างนี้ ทำออกมาได้ หกพัน ลบ ห้าพันสองร้อย นะ แล้วแปดร้อยส่วนสองร้อยสิบก็เข้า สามจุดสามจุดสามสาม นักเรียนก็เปรียบเทียบค่ามาตรฐาน Z ระหว่าง Z อาหารกับ Z ผลไม้ จะเห็นว่า Z ของผลไม้มี ค่ามากกว่านะ Z ผลไม้มีค่ามากกว่า นะเพราะนั้นบอกว่าค่ามาตรฐานผลไม้มากกว่าค่ามาตรฐาน เอ่อ ค่าส่วนค่ามาตรฐานของผลไม้สูงกว่าค่ามาตรฐานของอาหาร จึงบอกว่าร้านนี้ขายผลไม้ได้ดีกว่าอาหารนะทั้งๆที่ตรงนี้ดูดูตัวเงินนะ ตัวเงินใช่ไหม ผลไม้ได้ หกพัน แต่ถ้าเปรียบเทียบโดยใช้ค่ามาตรฐาน Z แล้วมันจะดีกว่านะ อ้าวต่อไป เฉลยข้อที่สองแล้วต่อไปข้อที่ เอ่อสิบสองเฉลยข้อสิบสองวันนี้เฉลยการบ้านเลยให้จบนะ พักพันต้องการเรียน ต้องการเรียนต่อคณะอักษรศาสตร์มหาลัยแห่งหนึ่งจึงสมัครสอบวัดระดับ มี แยกออกเป็นภาษาจีนกับภาษาเกาหลีเนาะ คะแนนสอบเป็นดังนี้ตารางมีคะแนนเพราะนั้นนักเรียนก็มี คะแนนสอบของภาษาจีนเป็นเจ็ดสิบห้าค่าเฉลี่ยห้าสิบห้าส่วนเบนสิบสามใช่ไหม เกาหลีหกสิบแปดค่าเฉลี่ยเกาหลีห้าสิบแล้วก็สิบก็นึงก็คิดทีละประเภทภาษาจีนเอาเริ่ม ภาษาจีนก่อนให้ x เป็นตัวแปรสุ่มคะแนนภาษาจีน z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมาก็แทนเข้าไปนั่นเอง เจ็ดสิบห้าลบห้าสิบห้าส่วนสิบสาม ได้ยี่สิบสามก็ได้ค่า z z ของ x เท่ากับนะที่ใส่ตัว x หน่อย z ของ x เนาะ z ของ x เท่ากับ หนึ่งจุดห้าสามแปด ต่อไปภาษาเกาหลีก็ทำแบบเดิมตอนนี้ง่ายนะ มีสองทวกนั่นเอง y เป็นตัวแปรสุ่มของคะแนนเกาหลีใช่ไหม เออ z y z y เท่ากับ y ลบมิวส่วนซิกมาก็แทนไปดิ เกาหลีนี่ใช่ไหมคะแนน y ลบด้วยค่าเฉลี่ยหารด้วยสิบ ออกมาได้สิบแปดส่วนสิบคือ หนึ่งจุดแปด นักเรียนก็มาเปรียบเทียบระหว่างค่าสองตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวไหนสูงตัวไหนต่ำนี่สูงกว่า แสดงว่า z ของเกาหลีค่ามาตรฐาน ของคะแนนภาษาเกาหลีสูงกว่าค่ามาตรฐานภาษาจีนดังนั้น พรรคพันมีโอกาสที่จะ ติดคณะอักษรศาสตร์ภาษาเกาหลีเนี่ยมากกว่าภาษาจีน อันนี้มันเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์นะ แต่เวลาสอบจริงอ่ะจะมารู้ยังไง อ้าวก็เป็นการว่าครูเฉลยกันบ้านจบแล้ว เอออย่าลืมเรียนคอร์สนี้นักเรียนควรจะได้ธรรมะไปอันนี้อันหนึ่งเนาะ เดี๋ยวครูจะถ่ายลงไปก็คือคาถาเรียนเก่งนะมะอาอุโมทะลุเข้าถึงปัญญาผู้ส่องเห็นทางคิดได้ ยาในหัวใจอย่างมะมะเขาบอกว่าให้เสกน้ำล้างหน้าทุกวันก็จะดี หรือไม่ก็สวดมากๆร้อยแปดจบได้ยิ่งดีใหญ่ จะได้ดูหนังสือจำแม่นๆมีความเห็นความจำความคิดความรู้ดี และอย่างที่จะฝากก็คือธรรมะข้ออิทธิบาทสี่ หมายความว่าทำอะไรเนี่ยต้องมีคุณธรรมเป็นความสำเร็จฉันทะความรักนะ ความรักความพอใจในการศึกษาเราเรียนวิริยะความเพียร จิตตะความเอาใจใส่ ไม่ทอดทิ้ง นะวิมังสาใช้ปัญญาใคร่ครวญไอ้ตรงความเอาใจใส่เนี่ยสำคัญนะ แล้วก็ความเพียรสำคัญบางคนไม่เอาใจใส่งานไม่ส่งอะไรแล้วไม่ส่ง เรียนไม่ประสบความสำเร็จนะ ประสบความสำเร็จยาก นะ คนเขาเรียนแทบเป็นแทบตายบางทียังหางานกันลำบาก ให้เรานักเรียนไม่เรียนไม่อะไรไม่สนใจม หกก็ไม่จบนะคิดดู ซ่อมแล้วซ่อมอีกเนี่ยพอจะจบก็ซ่อมแทบตาย เพราะนั้นก็อย่างน้อยนักเรียนก็ต้อง พัฒนาตนเองใช้อิทธิบาทสี่ใช้ตลอดชีวิตเนาะก็ฝากไว้แค่นี้ ก็เนื้อหาก็จบหมดแล้วแต่ต่อไปก็อาจจะเป็นการเฉลยการบ้านบ้างอะไรบ้างทบทวนบ้างนะ ก็ได้ข่าวว่าข้อสอบน่าจะเป็น เติม คงจะไม่มีช้อยนะได้ข่าวว่าอย่างนี้ แต่ว่าจะให้แน่นอนทีแต่คิดว่าช้อยก็อาจจะไม่มีแหละ ให้เติมเพราะว่าเป็นการสอบแบบออนไลน์ อ่ะ ก็คงแค่นี้